สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา ทำรถกระบะคันนี้เนาะวีโก้คู่ใจคันนี้ ทำยังไงถึงจะนอนได้ในกระบะนี้ครับผม สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนๆนะครับ คลิปที่แล้วเนาะที่เราไปตั้งแคมป์ ที่ประตูน้ำจังหวัดนครพนมนะครับผม ไปนอนกระบะครั้งแรก ตอนนั้นก็ทำแบบชั่วคราวนะครับทำไม่ถึงชั่วโมงเนาะเอาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ด่วนงานด่วนเนี่ยทีมงานเรียกงานด่วน ไปนอนก็เจอปัญหาหลายอย่าง แล้วก็มีความคิดไอเดีย จะมาดัดแปลงให้สวยงามกว่าเดิม แล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้น อันดับแรกเราก็ จะไปซื้อเหล็กกันก่อนนะครับ เหล็กก็อยู่ในตัวเมือง คำนวณไว้แล้วครับว่าเราจะใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ใช้จำนวนกี่เส้นนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปซื้อเหล็กกันก่อนเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงร้าน ขายเหล็กแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูขนาดเหล็กก่อนเนาะ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ นี่เป็นร้านประจำบาวแมนเองนะครับผมเคยซื้อ นี่ได้แล้วครับ ขนาดเหล็กตามที่บาวแมนต้องการ อันนี้เป็น6 หุน อันนี้เป็น1 นิ้ว ที่แรกว่าจะใช้กาวไนนะ แต่มันใส่ไม่ได้ครับเหล็กนี้ ได้นี้ได้อยู่ ตอนนี้ผมก็ซื้อเหล็กมาแล้ว งบไม่ถึงพันครับเหล็กประมาณ600 กว่าบาทเนาะเดี๋ยวผมให้ดูบิลนะครับ เดี๋ยวรอให้ คนงานเอาเหล็กขึ้นก่อน แล้วเราค่อยไปซื้อไม้อัดกันเนาะเป็นเหล็กขนาด6 หุนแล้วก็1 นิ้ว ไม่พอ ค่อยมาซื้อตื่มนะครับ อันนี้เอาไปลองก่อน อันนี้ไม่รวมกับพื้นนะ เพราะว่าพื้นผมทำไว้แล้วเนาะทำไว้คนเหล็ก เอาเหล็กเก่าครับ นี้ทำในส่วนของโครงหลังคาเฉยๆนะ ไม่พอค่อยว่ากันนะ นี่ครับผม ราคาเหล็กนะครับเนี่ย155 บาท แล้วก็115 บาท เป็น2ขนาดนะ ก็ถือว่าถูกครับเหล็กร้านนี้เนาะ นี่รวมๆก็เกือบจะ700นะครับ ร้านก็ชื่อร้านนี้เนาะ ชัยพัฒนกิจ สกลนครนะครับผม ถ้าใครสนใจซื้อเหล็กก็โทรสั่งได้นะครับผม โอเค เรียบร้อย กลับบ้าน เดี๋ยวเรามาซื้อตะแกรงเหล็กก่อนนะ ที่แรกว่าจะเอาเป็นไม้อัด ผมกลัวมันโดนฝนแล้วก็จะทำให้มันผุนะ ก็เลยจะใช้ตะแกรงเหล็กแบบนี้เนาะ โอ้โห แผ่นละ 200 กว่าบาท นี่ 289 บาท เกือบจะ 300 เลยนะ อันนี้มันเป็นตะแกรงค่อนข้างจะถี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกเอาห่างกว่านี้เนาะ ราคาก็จะถูกลงเนาะ นี่ อันนี้ก็ 200 นิด 205 บาท น่าจะเอาแผ่นนี้นะ
แบบนั้นดี
ฮะ
แบบนั้น
มี 3 รุ่น โอ้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็โอเคอยู่นะ ราคากลางๆนะ เอารุ่นนี้แหละเนาะ ใช้อยู่แผ่นเดียวครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาขนาดนี้นะ นี่ ขนาดเท่าไหร่ ขนาด 12 ตา เมตร 20 ยาว 2 เมตร 40 ถึงหรือเปล่า เมตรหนึ่ง กว้างเมตรหนึ่ง ยาว 2 เมตร 40 เรียบร้อยครับผม ตะแกรงเหล็ก ในราคา 229 บาทครับ นี่ใช้แผ่นเดียวเนาะ ไป กลับบ้านครับผม หลังจากที่เราซื้อเหล็กซื้อตะแกรงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็นพื้นมันก่อนนะ นี่ เป็นพื้นเพื่อที่จะปูตะแกรงเหล็กนะครับ ความยาวก็วัดตามขนาดที่เราต้องการนะ จะปูมาถึงนี่นะครับผม นี่ครับ อันที่จริงผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ทำไว้ตั้งนานแล้วครับ เพราะว่าผมใช้เอาไปบรรทุกแผ่นเหล็กครับผม ในส่วนที่ทำเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่เนาะ ตัวที่พับเก็บได้นะ นี่ถอดได้นะครับตัวนี้เนาะ เวลาผมไม่ได้ใช้งานเนาะ ผมก็ถอดเก็บไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมต้องได้ใช้อยู่นะ เพราะว่าต้องขนแผ่นเหล็กมาทำงานนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ ผมจะใส่ ในส่วนที่ถอดได้ก่อนนะ อันนี้ไว้ทีหลังเนาะ เพราะว่าผมต้องเสริมเหล็กตัวนี้ แผ่นเดียวก็น่าจะพอนะผมว่า นี่ มันต้องตัดแนวขวางครับประมาณนี้ มันถึงจะพอดีนะ อันนี้เป็นตะแกรงเก่าผมนะ ตะแกรงเหลือ โชคดีหน่อยครับ ไม่ต้องซื้อ มันจะแข็งแรงไหมนี่ ดูว่าเราต้องเสริมอีก 2 ตัว เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราตัดเหล็กเสริมตัวนี้ก่อนเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วน ที่ ฝาท้ายเนาะถอดได้พับได้ครับ แข็งแรงทนทาน เหลือแค่ลงสี ส่วนตัวนั้นก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้ว ปวดตาแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไว้ต่อพรุ่งนี้เนาะ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันในบรรยากาศพายุเข้าครับผม ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เกือบจะ3 โมงเช้าแล้ว ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาใส่ตะแกรงเหล็กนะ ตะแกรงเหล็กที่เป็นพื้นตรงนี้เนาะ นี่ ตะแกรงเหล็กผมก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เชื่อมนะครับ ก็ เราจะเสริมตัวนี้เข้าอีกเนาะเพื่อความแข็งแรงนะครับ ขั้นกลางมานี่นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เสริมขึ้นมาอีกครับ มาลุยกันเลยครับผม เรียบร้อย ในส่วนที่เป็นพื้นนอนนะครับ สามารถพับเก็บได้ นี่ ก็ แข็งแรงทนทานครับผม ไม่เปียกน้ำแล้วก็ไม่ผุแน่นอนครับ เดี๋ยวเรา เหลือเก็บสีเนาะในส่วนที่เป็นพื้นนอนนะครับ ต่อไปก็ผมก็จะพามาทำโครงหลังคานะครับ โครงหลังคาผมก็ ทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ทำเป็นไกด์ไลน์นะทำเป็นตัวอย่าง สามารถถอดประกอบได้นะครับ เวลาถอดก็จะประมาณนี้ ทุกส่วนคือถอดประกอบได้นะครับนี่ แบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ เป็นจั่วด้านหน้านะครับ นี่ครับผม ผมจะทำเหล็กลักษณะแบบนี้นะ ความยาวก็อยู่ที่1เมตร40เซนติเมตร ประมาณนี้ครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ6ตัวนะครับ หัวกลางท้าย นี่ ในส่วนเหล็กข้างก็ สามารถถอดประกอบได้เหมือนกันนะครับ ความยาวอยู่ที่3เมตร ผมก็แบ่งครึ่ง เมตร50อันนี้แบบ สวมเร็วครับ ผมก็จะทำแบบนี้ไว้เกาะ ไว้สวม เดี๋ยวนะ ทำดูไว้สวมตัวนี้ครับ ซุบเข้านี่ อันนี้ผมจะใช้อยู่2ตัวนะครับ ซึ่งผมทำไว้แล้วนะเมื่อคืนครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าฝนตกอย่างแรงเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวนี้ก่อนเนาะ จำนวน4ตัว เพราะว่าผมทำแล้ว2ตัว เหล็กไม่พอครับ เหลืออีก1ตัวตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างอีก6เมตร สองฝั่ง เราจะใช้เหล็ก6 หุนอีก2ตัว ผมต้องไปซื้อเหล็กเพิ่มอีก2ตัว ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมเหลืออีกประมาณ 20% นะ นี่ก็ประมาณนี้ รูปร่างหน้าตา เสร็จเรียบร้อยในส่วนของโครงหลังคานะครับ นี่จำนวนเหล็กที่ใช้สำหรับโครงหลังคาเรานะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับผม มากางลองดูครับ ว่าจะคือไหม มันจะเข้ากันไหม อันนี้คือ 6 ตัวเนี่ยใช้ร่วมกันได้หมดนะครับ สับไปสับมาก็ได้นะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วเนาะ เราจะกางตัวตั้งก่อนนะครับ หัวท้าย เรียบร้อยครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีเนาะ นี่รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม สวยงามตามท้องเรื่องอีกเช่นเคย เหลือแค่ผ้าใบนะครับ ผ้าใบผมยังไม่เย็บเนาะ มันต้องเย็บเข้ามุมครับ ผ้าใบเราก็ต้องคลุมลงมาถึงข้างล่างนี้เนาะ กันน้ำฝนครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับผม แข็งแรงครับผม ในส่วนที่ติดกับกระบะเนาะ ผมยังไม่ซื้อตัวยึดครับ ก็เลยต้องใช้เชือกไปก่อนเนาะนะครับ ชั่วคราว ประมาณนี้ เราจะยึด 4 มุมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกางผ้าใบลองดูเนาะ ผ้าใบผมก็ซื้อมาในราคา 350 บาท ขนาด3 คูณ 4 เมตร ไม่รู้จะพอดีหรือเปล่า แต่น่าจะเหลือนะ ความยาวน่าจะเหลือ มาลุ้นความกว้างครับ โอ้ ได้การอยู่ครับ ข้างในก็ร้อนอบอ้าวนิดนึงเนาะ ต้องมีพัดลมครับข้างใน แล้วก็กางมุ้ง มุ้งก็ซื้อมาแล้วครับ ในราคา 60 บาท เดี๋ยววันหลังผมจะนัดทีมงานไปแคมปิ้งลองดูเนาะ ฉลองครับ ฉลอง ฉลองรถบ้านใหม่ นี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปทำรถบ้านผม ก็ใช้เวลานานเติบอยู่นะ 3-4 วันถึงจะเสร็จนะครับ อ้าว แตงไทย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าผมจะไปกางลองดูนะครับ จะนัดทีมงานก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ ผมกับแตงไทยลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ